สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมเกม Roblox แล้วครับแล้วก็ก็นี่คือด่านแบบ map ที่เป็นเอออะไรนะแบบตาคนตาบอดนะครับนะ map คนตาบอดอ่ะคือดูซิว่าสอดส่องครับอู้ฉันก็จะตายแล้วโอ้ฉันจะดูด้วยอู้จะคุยดูอืมอ๋อไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าผมไม่สนแล้วจ้าโอ้จะไปแล้วจะไปแล้วเราก็ต้องรีบไปสิครับอู้ต่อ ตายอู้ชิบหายเย่ฉันได้เงินนี่ เย้ฉันได้เงินเรารวยแล้วเดี๋ยวฉันช่วยชุบชีวิตหน่อยเฮ้ยว้าวมาแล้วรีบแล้วรีบแล้วว้า มันเนี่ย เพื่อน อือหือ อาจจะเข้ามาเปล่าหรือว่าไม่เข้ามา คงมั้งไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับนะ อืมมันจะเข้ามาป่ะเนี่ยโอ้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะอาจจะฟันแก จะฟันแกนี่แน่นี่เออ เฮ้ยหนึ่งกันละ อู้จะบอกแล้วโอ้ฉันอยู่ในท่อค่ะไม่มีใครเห็นฉันแน่นอนค่ะสมน้า หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่ะช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวฉันช่วยเองเหลืออีกห้าไม่กี่นาทีแล้วโว้ย โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหนี่มันหมอนี่มันรู้ทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ยอ้าวมันหายไปไหนแล้ววะอืม ไม่รู้เหมือนกันสิเออ น่าจะมั้งเออผมจะน่าจะเป็นน่านะคนนั้นคนโง่ใช่เดียวคนนี้เป็นคนโง่ โอเคเกมสิ้นสุดลง เลือกอันไหนดีนะขอเช็คดูก่อนอืมเออบ้าน อเมดิชันไม่ดีเอาโรงเรียนดีกว่าไหม อืม จะสรุปจะเอาอะไรกันแน่ทุกคนนิ่งเฉยเฉยกันหมด เออ ฉันเป็นผู้รอดชีวิต โอ้โหเราก็ต้องรีบไปซ่อนสิครับรีบไปซ่อน ซ่อนตรงไหนดีซ่อนตรงไหนดี อ๋อบานาน่าฉันรู้แล้วเออวางตรงนี้แม่มเลยเอ้ย จะทำให้ลื่นล้มเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ลื่นล้มมันจะไม่มีอะไร นี่นะอู้นี่ฉันสร้างกำแพงแม่มเลยโอ้โห โคตรฉลาดเลยเรา ฉันจะวางไว้ตรงนี้อ๋อ นี่แหละเอาจับนี่ตรงนี้แหละ ใช้ให้มันล้มมันให้มันล้มมัน เรียบร้อยล้มมันแล้วต่อไปนี้แหละรีบไปสิครับนี่ แล้วก็ต้องรีบไปรีบไป อือตายกันหมดเลย ไปไหนวะโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาตั้ง เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีช่วยชีวิตอะไรไม่ได้ ได้แล้วอู้โอ้โห สบายแล้ว อือหือตายกันหมด มันมาทางนั้นสินะ นาวางแม่มเลยนี่ ถ้าเกิดมาใช่ไหมมึงเจอนี่หน่อยเป็นไงกล้วยแห่งสูตรลับของฉันเอาหายไปจ้ะ ไม่ได้เอาเอาเอาไม่โดนเสียบ้าเออตาย เรียบร้อย ตายไม่มีสวนเลยเหรอ ไหนอะสวน เลนสกิต เลนสกิตเอานี่ตะแกเออเอานี่ก็ได้ นี่เดี๋ยวกันไปชิดๆหน่อยอ่ะ เออมาถึงแล้ว ผมจะมีเงินได้สำหรับบริจาคผมได้ครับ รา ฆาตกรจะมาในอีกสามสองหนึ่งก็ไม่รู้ไปแล้วจ้า ยังไงวะ อ๋ออาเชิบเออ ผมเข้ามาไม่ได้แน่ ก็ได้โอ้โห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  อือหือชิบหายชิบหายอย่ามากวนทางนี้สิรีบไปแล้วค่ะ ว้าวพวกเรารีบไปแล้วรีบไปแล้ว ชิบหายชิบหายมันตามมากับผมอ้าวว้า มันเจ๋งมากเลย ว้ามันเกิดจะมาเลยว้า ว้า โอ้โหโห เฮ้ยที่อื่นจึ๊บ จึ๊บ จะไปหาแล้วโอ้โอ้โอ้มาทางนี้เร็วไปเร็วมาเร็วจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวฉันช่วยชีวิตไว้เอาไม่ทันแล้วโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอู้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 โอ้โห
ว่าพวกเราวิ่งหนีแล้วใช่แล้วอ๋อชิบหายแล้วประตูตัวแล้ว
โว้โว้โอ้ชิบหายแล้วไปแล้วจ้าทุกคนรีบไปเลยรีบหนีนะ โอ้ฉันอยู่ในที่แบบนี้ไม่สุดจิตแล้ว ทำไมคนนี้มันรู้ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวลองตามคนนี้ไปดูซิว่าว่าจะเจอห้องลับอะไรทำไมมันมีหน้าแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ว้าวชิบหายเลยต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวฉันช่วยชีวิตให้ ไม่ทันแล้วเออถึง <laughs> มันเจ๋งมากเลยไปแล้วเจ้าไปเจ้า ไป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 อีจะฟันแกไปแล้วเจ้าอู้เจ้าเจ้าเจ้า ตรงนี้เออไปแล้วเจ้าไปแล้วเจ้า ว้าวมันสุดมากเลยแค่ จะก็ไปทางนี้ไม่สิอู้ฉันอยู่ตรงนี้คงไม่มีได้ยินเนอะ อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ลิฟลืมไป เฮ้ยชีวิตใหม่ยังไง ถ้าเกิดอยากชุบชีวิตใหม่ต้องเสีย เสีย แปดสิบ Robux อีเหี้ยโอ้โห หืมไม่น่าเลย เดี๋ยวลองตามคนบอกเขาไปเรียกว่ามันจะเจอห้องลับอะไรหรือว่าอะไรมันจะไม่ได้ยินหรือว่าอะไร หึหึ ทำไมไม่มีสวนเลยอ่ะโอ้โหแบบนี้ไม่ให้เล่นง่ายอ่ะดิโอ้ย เราก็ได้ชึบ ชึบเอออย่างนั้นแหละเออเออเออ เอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม ตามเข้าไปในที่แบบนั้นไปเลย ฆาตกรจะมาในอีกสามสองหนึ่งเราก็ต้องขึ้นทางนี้สินะเอออ่าโอ้โหขึ้นไม่ได้ฮะ ฆาตกรจะมาในอีกสามสองหนึ่ง อ๋อคือฝั่งนี้ลืมไปเอออย่างนั้นแหละเออโอ้โหเออฉันต้องขึ้นฝั่งนี้โอ้ยเอาเจ้า เอาเจ้าเออค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป
เออคนนั้นลงไปทำไมอ่ะเออใช่ลงไปทำไมอ่ะเอ้าเขาตายใจล่ะ
สมหน้าขึ้นไม่ได้สิ อีมันสนุกมากเลยค่ะ อืมใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะแต่เราอยู่บนนี้หรอก <laughs> สนุกมากเลยไปดูสิ่งนี้สิ ลิฟต์อันนี้ก็เหมือนกัน เออ อย่ายืนสิไปที่นั่นเออรีบชุบชีวิตแล้วเออ อืมเรียบร้อยแล้วรีบไป รีบไป อู้มันมาแล้ว
Emotional damage.
อย่าบอกนะว่า emotional damage ไปแล้วจ้ารีบไปแล้ว รีบไปแล้วเราก็ต้องรีบไปที่ไหน ฉันรู้แล้วฉันก็ต้องไปทางนั้นสินะ ทางนี้เหรอไม่ใช่เออทางนี้สินะ สมชายขอให้รอดเธอ เธอมันจะมาเปล่า สมชายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อาชืบ อาชืบโอเคไปได้ไปได้เออ มาแล้วมาแล้วสมชายมันสมชายสมชายว้า <laughs> ว้าผมนึกผมกรีดมัน โอเค ว้าวว้าวว้าวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ โอ้แต่ละคนนะ หวังว่าไอ้เจ้าสมชายนั้นไม่มาสินะไม่รู้อะ โอเคไปแล้ว โอเคได้เวลาจบเกมสักที อืมขอได้สวนเธอได้พระเจ้าคอยหยีมีเฮ้ยไอ้สวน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  ผมเลือกสวนสวนสวน ไอ้อย่าเอาซะแล้วก็ต้องสวนสิมันง่ายที่สุดในในกลุ่มแล้วโอ้โหเอาอะไร อ่ะ yes สวนสวนของฉันได้ได้รับบริโภค yes ฉันจะขึ้นฝั่งนี้ อะไร ก็จะกันไม่นี่อีกโอ้โหเพื่อนจะกันคนนี้เหรอโอ้โหมือกลางมากกลางมาก กลางมาก กลางมาก โอเคเริ่มละ หึ เฮียอะไรวะอ๋อ ไปตรงนั้นต่อ เรียบร้อยผมได้ยินแล้วย่าโอ้โหทุกคนอยู่ตรงนี้ในตลอด
พวกเราต้องหานี่ฉันไม่เจอหรอกเออใช่ก็ไม่เจอหรอกต้องต้องผู้หญิงนั่นเขาไม่ทันหรอกอ๋อใช่แล้วใช่แล้วมันเจ๋งมากเลยเย้ฉันก็ต้องอยู่วันนี้อ้าวพวกเราจะยืนเฉยเพื่ออะไรเออใช่ไม่เกิด
เฮ้ยอู้จะเป็นเจ้าคุยเออเดี๋ยวไปดู หรือว่ามันรู้คนนั้นวะ เรียบร้อยก็ต้องขึ้นไปนั้นสิ มานี่เลย แล้วก็ตั้ง
เหมือนกันสิ
นี่เออผมชมพีเอสดีผมชิบพี เฮียเฮีย ชิบหายแล้วไปแล้วเจ้าโอ้พวกเรารีบหนีแล้วรีบหนีแล้ว
เอาพวกเราวิ่งหนีแล้วโอ้ใช่วิ่งหนีแล้วมันมาแล้วว่ะมันเดินมันปีนขึ้นต้นไม้มาแล้ว
รีบหนีแล้วไปที่ต้นไม้ทางงานไปต้นไม้ทางงาน เย้ โอ้ทุกคนดูท่านได้หันเย่ เออมันขึ้นมาไม่ได้หรอกโอ๊ย มันมาแล้ว มันมาแล
รีบขึ้นแล้วรีบขึ้นแล้วโอ้ใช่รีบขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว
้วโอ้ยรีบขึ้นไปสิวะ รีบขึ้นไป ดูดิ เฮ้ย โอ้โหจะไปสุกมากเลยครับ อีกกี่ชีวิตมันไม่มีเราก็ต้องรีบไปชุบชีวิตคนนั้น ไหวไหมไหวไหมว้ามันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเราก็ต้องไปทางนั้นสิวะเออไอ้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 เออ มันจึงมากเลยคือ อือหือมันกระบังเลย ไปนั่นสิไปนั่นสิอืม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  เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ เอ๊ะ มันสุดยอดมากเลยครับทีนี้ เย้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวกัน เย้มันสุดยอดมากเลยครับ เออเออสวนสวนก็เลยเทพเจ้าสวนถืออ่ะ จะไปสวนแล้วสวนน้ำสวนน้ำสวน ก็ก็ ก็ได้ไหมเนี่ยดูดินะเออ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 อืมมาแล้วต่อไปผมเป็นผู้อะไร ผู้รอดชีวิต คือซิกมาบอย เดี๋ยวรอให้เขามาก่อน คงอย่าได้ยินนะ เดี๋ยวเออป้ายอะไรวะอ๋อป้ายเขียนชื่อ เขียนชื่อว่าไง เอออย่างนั้นแหละดีเออแล้วจะจะเข้าไปยังไงอ่ะชิบชิบ ห้ามตั้งคอน เอาชึบไปทางนี้นี่ มาทางอ้า เอ้ยลำแขนเร็วลำแขนเร็ว เร็วรีบเปิดสิวะ ไปไปไปเอออย่างนี้ ผมจะเกิดเร็วครับ ผมเกิดเร็ว เฮลิคอปเตอร์ อู้ผมก็คือ อ่ะนี่โอเคเรียบร้อยอย่างนี้ก็เทพเจ้าคอยพลังจิตล่องมาแล้ว นี่คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ขับเตะขับเก่งแป๊บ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  นี่มันสุดแบบอ้า ว้า ว้า ว้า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 อู้จะเหมือนเจอ อู้จะมันสนุกมากเลยครับ เออสนุกดีสนุกดีอันนี้สนุกดี อ๋อสวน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  ขอให้เลือกสวนเธอขอให้เลือกสวนเธอ เออเอา police ดีกว่าเออมานะ เอาอะไรดีเออ yes police police แคบริสหมดเลยอ่ะ อืมโอเคฆาตกรจะมาในอีกสามสอง หนึ่งโอเคมาแล้ว เดี๋ยวแอบดูกันนี่ทำแบบนี้ โอ้เดี๋ยวฉันไม่ได้ไปผิดเออใช่ฉันไม่ได้ผิด อือหือ คนนั้นมันมาแล้วมันรู้ทุกอย่างเลยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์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  เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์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  เออก็ต้องไปทางไหนดีอ๋อทางตันชิบหายชิบหายแล้วชิบหาย หายแล้วชิบหายแล้วชิบอืม อย่างนั้นแล้ว เป็นไงล่ะโอ้ขอบคุณให้พระเจ้าก่อน เฮ้ย เจ้าเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์กับตีกับตี อะไรดีเด้ อืม ว่าไงนะ เออเอาไงดี อะชิบหายผมไว้ได้ นายเพศ สมน้ำหน้าขึ้นมาได้สิแน่ เออขึ้นยังไงวะว้า โอ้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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรีบขึ้นสิวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บ ช่วยชีวิตกันเร็วอู้ จึ๊บ โอเคเรียบร้อยช่วยชีวิตเอออย่างนั้นแหละ ขอบมากขอบมาก หมอนั่นมันรู้ทุกอย่างเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออว้าอู เยอะ อัก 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 โอ้โหผมตาย อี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 มันนี่มันมึกดิคี เอาไงดีว่าจะเลือกห้ามโพลิสนะคะ ลองอาหารไม่เป็นเรื่องเข้าใจผิด นี่คือโรนัลโดนักเตะชาวบราซิลคริสเตียโนโรนัลโดคือนักเตะชาวบราซิล นักเตะชาวบราซิล นักเตะชาวบราซิลโอเคทางนี้ต่อมาแล้วมาแล้วมา กระดาษจะเริ่มเนี่ยอีกสามสองหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วคริสเตียนาโรนัลโดนี่คือเจ เกิดชาวบราซิล โอ้โหโคตรปั่น อะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ชิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เราก็ต้องรีบไปช่วยเร็วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โคตรปั่นลายาได้ไหมยาได้ไหมบ้า รีบมาเร็วรีบมาเร็วมาเร็วมึงก็จะตายแล้วก็จะตายแล้ว นี่ มาปะอ๋อมันอยู่ตรงนั้นไง ไป ไปยังไงวะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ยังไงวะโอ้โหชิบหาย ทำไงดีเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีทนไม่ไหวแล้วแต่ก็ทนไม่ไหวนะเหมือนกัน นะ เออโซเชียลได้ ว้าก็จะตายแล้วก็จะตายแล้วก็จะตายแล้วอ๋อทางนี้ไงเอาเชิบเอาเชิบ เชิบเรียบร้อยไปทางนี้ต่อทางนี้ด้วยฮ่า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 ทั้งบ้านอยู่ที่ ฮะอะไรวะผมไม่ได้ผิดอะไรวะ อะไรวะ โอเค โอเค โอเคมันเริ่มกันเดี๋ยวค่อยๆ ฮะ นี่คือนักเตะชาวบราซิล เห็นไหม นักเตะชาวบราซิล นักเตะชาวบราซิลนี่นักเตะชาวว้า อ๋อสบายแล้วสบายแล้ว ว่านักเตะชาวบราซิลเออโอเคดีนะที่ผมรอดใช่แล้วสองคนนี้ผมรอดผมรอด เออนักเตะชาวบราซิลผมชอบบา นักเตะชาวบราซิลตายทั้งคู่แต่รอด สวนสวนสิครับสวนสิครับสวนสิครับ สวนสวนสวนจ้าเออโอ้โห ไม่ชอบโรงเรียนนะอาเฮียอะไรกันวันนี้ ซุ่มนุ่มนา แล้วก็ต้องหา ไม่มี อ๋ออันนี้ดีกว่า จุ๊บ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 ค่อยๆนะค่อยๆเอาใช่ไหมผมไม่ได้ผิดอะไรอะไรวะ เราก็ต้องไปทางนี้ โอเคโอ๊ย ทางนี้สินะ ไปที่อื่นแล้วจ้าไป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 ที่อื่นปอเต้เบเอิร์ธ วัก อีโมซาดาเป้เนี่ยทำไมมันรู้ทุกอย่างเลยวะ อีโมซาดาเป้เอ้ยเอานี้ดีกว่า เอานี้ ดีกว่าฮ่ามันสนุกมากเลย นี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่มีใครทำได้ โอเคมาเริ่มกันได้เริ่มเลย เดี๋ยวแล้วคนนั้นมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ชิบหายฆาตกรยังไม่ได้เริ่ม เอาเอาเอาเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ อีแล้วก็ต้องช่วยชีวิตไว้ ทุกคนทุกคนนะ มันมาแล้วมันมาแล้วชิบหาย เออเออเออมันนี่มันนี่มันนี่ เอามันนี่มันนี่นี่นี่ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปอย่างนั้นแหละเพื่อน มันจะตายแน่มันจะตายแน่เราก็ต้องทำมันนี่นี่สิวะมานี่เลยเอาไปเลยฮ่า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 ทั้งฟ้าเดี๋ยวฉันได้หังเกอ เกินทั้งฟ้าเดี๋ยวเก่งในเรือคิดดีแล้วก็ต้องรีบไปสิครับนี่กระโดดจะทำให้เพื่อเพิ่มความเร็วง่ายยิ่งขึ้นอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละมันก็ต้องตายให้ได้มาแล้วมาแล้วไอ้บ้าเออจับจับจับเออ มาดิมาดิมาทางนี้สิ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอเคตายอือ ว้า โอเคเจ็บเจ็บเจ็บอืมอืมอืมอ่ามันรอดแล้วช่วยด้วยสิว้าว้า อ่าเดี๋ยวก็ต้องไปทางนี้สิวะอืมไปที่ไปทางนี้ นี่ดีกว่า ประสุกมากไม่อยากจะเชื่อเลยก็ต้องไปทางนี้สิวะเออทางนี้เดี๋ยวฮะฮะฮะเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเลยนะไปทางนี้สิครับเน่ <laughs> บอกเลยว่าไม่มีทางหาฉันแน่นอนเพราะว่าฉันเป็นอัจฉริยะแห่งการลอบ <laughs> เฮ้มันสุขมากเลยมันสุขมากเลย เย้สุดใหญ่ <laughs> เออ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  เจ๋งมากเลยเอา เอาทำไมมันรู้ฉันเนี่ยอ้าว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 มันก็ไม่ได้สีสมหน้า ฮ่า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 อ้าวอ้าวอ้าว นักเตะชาวบราซิลโอเคสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสำหรับเกมเออเกมแบบคนที่ ที่แบบเอออันนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย